ทุ่งกุลาแดนนี้ไม่มีความหมาย
อะไรเหรอคะ
เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
ฮะ
โอ้โหเปิดคลิปนี้มาสะเพี้ยนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พวกเราครอบครัวฟาร์มแพะยโสธร เดินทางมาที่ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ แดนดินถิ่นนี้มีมนต์ขลังมากครับเอ๊ะเราไปทางไหนอะตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย ตรงไปเนาะ นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปทำภารกิจที่สำคัญวันนี้ครับ เราได้รับเกียรตินะครับจากธงทองฟาร์ม เชิญให้มาเป็นวิทยากรนะครับบรรยายเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศในการที่ทำหน้าที่วิทยากรนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้ววันนี้สุดท้ายทิ้งทวนครับ เราจะไปเที่ยวแลนด์มาร์คของทุ่งกุลาร้องไห้บริเวณนี้ครับ ทะเลสาบทุ่งกุลา เอาเป็นว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมกันครับ เอาละครับ ระยะทางกว่า 120 กิโลเมตรครับ เราเดินทางมาถึงธงทองฟาร์มเรียบร้อยนะครับ ครับทุกท่านครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงธงทองฟาร์มเรียบร้อยครับ แต่บรรยากาศไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นฟาร์มแพะนะครับให้ดูบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่คือจุด register นะครับ ตรงนี้จุดลงทะเบียนนะครับ โอ้ยูนิฟอร์มไม่อยากจะเชื่อมาฟาร์มแพะนะครับ แล้วก็นี่ท่านนี้เนี่ยนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นเบรกครับที่จะให้ติดมือไปเลยครับ
เป็นเบรก ดูไฮโซอ่ะสวัสดีครับธงทองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แบบเราไปอบรมด้านการเกษตรมาหลายที่นะ ยังไม่เคยเจอที่ไหนแบบมี register ใส่ชุดผ้าไหมนะครับ แล้วก็มีเบรกสวยงามขนาดนี้ ไอเดียมายังไงอะทำไมถึงจัดแบบดูหรูดูดีเลยต้องว่าอย่างนั้น
คือเราทำ งานเกี่ยวกับผ้าไหมมาตลอดครับก็เลยเวลาเราจัดกิจกรรมประชุมอะไรอย่างนี้เราก็จัดแบบประมาณนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เลยว่ารอบนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการประยุกต์ในการใช้ด้านการเกษตรไปด้วยครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ จริง ๆ เรียกว่าน้องธงทองจริงๆเรียกว่าอาจารย์ธงทองก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจารย์ธงทองเนี่ยทำงานด้านสายผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้กับกรมหม่อนไหมอยู่ตลอดนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้มาในบทบาทของเป็นเจ้าของฟาร์มแพะ แล้วจัดฝึกอบรมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมในบ้านกันคร่าวๆ ก่อนผู้อบรมจะมาครับ
ด้านในก็
นี่ฉันอยู่ในเรื่องจระเข้เลยนี่
ฝั่งนี้จะเป็น เขาแบบว่า ที่มาจากทางสหกรณ์ผู้เลี้ยงแกะจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
อ๋อ
ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ให้ชิมครับมีนมแพะเนาะนะครับจากยโสธรมาแล้วก็ลูกชิ้นแพะที่จะให้ ทางผู้เข้าอบรมเนี่ยได้ชิมด้วยอันนี้ชิมฟรีเลยตรงนี้
ผมอยากให้ดูความคลาสสิกนะ จริงๆมันเป็น modern ผสมคลาสสิกนะ modern ก็คืออุปกรณ์นึ่งเนี่ยจะดู modern หน่อย แต่ความคลาสสิกคือการใช้เตาอั้งโล่ที่เป็นเตาถ่านนะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือยัง เปิดดูหน่อย
ครับรอลูกชิ้น
แห่ หอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยว
อ๋อด้านล่างจะเป็นใบมะกรูดครับ
อ๋อ
ทำไมถึงใส่ใบมะกรูดลงไปครับ
ผมคิดว่าลูกชิ้นแพะอาจจะมีกลิ่นที่บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบแต่เราเติมสมุนไพรเข้าไปให้มันกินง่ายขึ้น
โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไม่ได้มาแค่ดูการอบรมหรือมาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมนะเหมือนเราได้มาเรียนรู้เทคนิคต่างๆของน้องทองทองไปด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยๆวันนี้เรามีอะไรดีๆบ้างขอบคุณ หลังจากอบรมเสร็จวันนี้ครับ เสร็จหน้าที่วิทยากรก็พาลูกๆนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ บริเวณทุ่งทะเลกุลาสาบ <laughs> มาพาลูกๆมาเล่นน้ำที่ทะเลสาบทุ่งกุลาครับ นี่โอ้โหเจ้านางครับเจ้านาง เจ้าย่าครับเจ้าย่า จ้า คอยครับคอย อิ่มแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่สั่งไปยังมาบ่ครบมันพอกับมาไหมครับ ตอนแรกว่าสิบ่กินดอกแต่พอเห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ ปลานิลทอดลุยสวนครับ เป็นปลานิลสดๆครับ ตายแต่เมื่อวานนะครับ ทอดตั้งแต่เมื่ออื่นนะครับ นี่สิกินมื้อนี้ครับ ต่อไปครับตำบักหุ่งครับ เมนูก่อนหน้านี่เบิดไปแล้วคือย่ำน่วมมิตรครับผม และตอนนี้ด้านโน้นครับนี่ให้อาหารเด็กได้นะครับ มีการเอาข้าวผัดไปกินริมอ่างเล่นน้ำเลยนะในสระน้ำ มีความสุขไหมลูก นี่น้องคนดีกำลังทำอะไรลูก
เล่นสไลเดอร์
ไหวไหม
ไหว
จัดไปลูก โอ้ โห นั่นแน่
ช่วยทำไมฉันไม่ได้สนุก
โอเคขึ้นได้อยู่ไม่ค่ะ เดี๋ยวจมน้ำตายของไม่เอา ตั้งลง
นี่คือบรรยากาศนะครับที่ ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ อำเภอชุมพลบุรีนะฮะจังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศดีๆมากครับ น้ำใสสะอาดสีเขียวมรกตนะครับ เหมือนท้องทะเลแต่ที่นี่เป็นน้ำจืดนะครับ นะเชิญมาท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับก็จะมีค่าลงแพนะครับ 200 บาทนะครับ นั่งได้เลยนะครับ 200 บาทนั่งได้เลยนะครับ มีสระเด็กให้นะครับ ชูชีพตัวละ 20 บาทนะครับ ห่วงยางแทนความห่วงใยก็อันละ 20 บาท อาหารรสชาติดีครับ ไหนตั้งๆลงไปไหม
ไม่อ่ะมันกลัว
ดกค่ะ
<laughs>
ขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้มันลื่นหรอก
นี่
คือบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ บรรยากาศดีมาก